สวัสดีครับนะครับพบกับโจดีครับอีกแล้วนะครับ โจอยู่ที่บ้านน้องเขียวนะครับบ้านน้องเขียวเหมือนเดิมนะครับ ที่ตำบลศิลาอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่กับคุณแม่จอยนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผม แม่เอาดีครับ9950มาใช้ปีนี้จักทุ่งครับ
12ถุง
12ถุงเป็นจะไดครับแม่ประทับใจบ่
ประทับใจ ปีที่แล้วนี่ได้1,700ปีนี้ได้2,200เพิ่มขึ้น
ครับปีที่แล้วใช้พันธุ์อื่นได้1,700กว่าถัง
เออ
นะครับแต่ปีนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น2,200
เออ
โอ้แสดงว่าเพิ่มขึ้นนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้น ปีนี้ใช้ต่อปะครับแม่
ใช้ต่อ
ครับผม เป็นจะได้ยืนต้นแข็งแรงบ่แม่
แข็งแรงให้แม่ค่ะ
ครับ มีล้มมีหักมีหยังบ่
บ่มีหัก
ครับ
แข็งแรงจังของให้แม่นะ
ครับน้ำหนักก็ดีเนาะ
หนักก็ดี
ผลผลิตก็เพิ่ม แบบนี้ต้องใส่เพิ่มเป็นบ่ครับ
เพิ่ม
<laughs> ดีครับ 9950เยี่ยมครับ
เยี่ยม